มาดูต่อในข้อนี้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องที่อยากจะปลูกฝังนะครับ ปลูกฝังน้องสักนิดนึง ให้พวกเรามีธรรมชาติของการทำโจทย์หรือว่าความเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ ในแง่ของเขาเรียกว่าคนทำข้อสอบอะว่าต้องมี เขาเรียกว่ามีความคิดหรือว่ามีหลักในการทำโจทย์ยังไงบ้าง เช่น อย่างข้อนี้เนี่ย x หนึ่ง x สอง x สาม เป็นเป็นรากของสมการคำว่ารากเนี่ยนะครับคำว่ารากเนี่ยอย่าแปลอะไรมากเลย รากก็คือคำตอบ อ่า ก็คือเป็นคำตอบ ความหมายคือคำตอบ มันเป็นคำตอบ x หนึ่ง x สอง x สาม เป็นคำตอบ จุดสำคัญที่น้องต้องรู้นะครับ สมการแบบนี้มีชื่อนะฮะ สมการแบบนี้มีชื่อ น้องเห็นสมการไหมครับทำไมพี่ส่ายเรียกว่าสมการ มันมีเครื่องหมายอะไร เท่ากับ มีเครื่องหมายเท่ากับเรียกสมการ ถ้ามีเครื่องหมายไม่เท่ากับก็เรียกอสมการ โอเคป่ะ แล้วคราวนี้เนี่ย สมการแบบนี้เนี่ยน้องเห็นไหมไอ้นี่ก็ x ไอ้นี่ก็ x ไอ้นี่ก็ x มันมี x หลายตัว x หลายตัวเนี่ย ภาษาไทยที่เขาใช้เนี่ยเวลามีหลายตัวเนี่ยนะครับ ก็คือพหุ โอเคป่ะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าสมการ พหุนาม โอเค จุดสำคัญเวลาน้องเจอสมการพหุนาม น้องต้องดูอันนี้ ต้องดูดีกรีเขาเรียกดีกรี ดีกรีก็คือกำลัง เข้าใจป่ะ ดีกรีก็คือกำลัง เราเรียกตัวนี้อย่างเต็มรูปแบบว่าสมการพหุนามดีกรีสาม เพราะว่ากำลังสูงสุดก็คือเลขสาม มันก็เลยต้องมีคำตอบ หนึ่ง สอง สาม สามตัว โอเคป่ะ ซึ่งอาจจะมีบางกรณีซึ่งไม่อยู่ในกติกานี้ก็ไม่เป็นไร แต่เป็นการพูดให้น้องฟังแบบภาพกว้างๆ แบบมาตรฐานทั่วไป ยังไม่ได้แบบยึด จนแบบว่าไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้ โอเค อีกครั้งนะครับ สมการพหุนามดีกรีสาม โจทย์ก็เลยบอกว่ามีสามคำตอบ โดยคำตอบสามตัวนั้นเขาบอกว่าให้เรียงกันเลย น้อยสุด x หนึ่ง มากสุด x สาม โอเคไหม ก็แปลว่าหลังจากที่น้องแก้คำตอบออกมาได้ น้องก็ต้องระบุให้ชัดว่าใครเป็น x หนึ่ง ใครเป็น x สอง และใครเป็น x สาม เพื่อที่จะตอบคำถามว่า x หนึ่ง บวก x สาม ได้เท่าไหร่ เอาล่ะเรามาเริ่มต้นเลย เวลาเขาจะหาคำตอบกันเนี่ยน้องครับ ทั่วไปเลยนะ มารยาทเลยเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นมารยาทเป็นสันดานคนทำข้อสอบเรื่องสมการพหุนามก็คือว่าเขาจะสุ่มครับอ่า เขาจะทำการสุ่มเลยเขาสุ่มเลย เขาจะทำการสุ่ม สุ่ม x ขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ x ขึ้นมาตัวหนึ่ง สุ่มมาเพื่อลองนะครับเพื่อลองสุ่มมาเพื่อลองแทนในนี้ดูนะครับลองแทน เราจะลองแทนดูนะลองแทนเข้าไป ซึ่งไอการสุ่มและลองแทนเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกัน ถ้าน้องหนึ่งคิดเลขไม่เก่งชิบหายเลย ชิบหายเลยถ้าน้องคิดเลขผิดนะฮะคิดเลขบกพร่องคิดเลขสับเพร่า น้องหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะมึงคิดเลขผิดเผลอๆเนี่ยไอตัวที่แทนเข้าไปมันใช่อยู่แล้วแต่น้องคิดเลขไม่เก่ง เราลองแทนเพื่ออะไร เพื่อให้สมการเนี่ยเป็นจริงให้สมการนี้เป็นจริงแปลว่าแทนเข้าไปแล้ว แทน x ตัวเนี้ย เข้าไปใน x เราเนี้ย แล้วได้เลขอะไรได้เลขศูนย์ เลขโดยมาตรฐานที่เขาใช้กัน โดยสันดานเลยเขาใช้เลขที่ไม่ค่อยเยอะมากเลขโดยมาตรฐานหลายๆคนก็จะใช้เลขนี้ครับหนึ่ง ถ้าหนึ่งยังไม่ใช่ก็เป็นลบหนึ่ง ถ้าลบหนึ่งไม่ใช่ก็เป็นเลขสองแล้วก็เป็นลบอะไรลบสอง เอาแค่สักตัวสองตัวหรือสามตัวพอถ้ามันยังไม่ได้อีกเราก็จะเปลี่ยนวิธีทันที แต่การใช้วิธีแบบนี้มันเป็นวิธีโดยธรรมชาติของคนทำข้อสอบประเภทนี้ ลองดูก่อนเลยไหม เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกก่อนอันนี้คือเช่นนะเช่นเช่นเช่นอ่าเช่น สมมติว่าเราลองเลขเลขหนึ่งแล้วกันเลขหนึ่ง ลองดูเลขหนึ่ง ลองนึกภาพตามดูพี่ส่ายใส่หนึ่งเข้าไป นะครับใส่หนึ่งเข้าไป ใส่หนึ่งเข้าไป มันจะได้ไหมวะคิดกัน หนึ่งกำลังสามได้หนึ่งคูณแปดเป็นแปดน้องก็ตั้งแปดเบาๆไว้อ่าในใจก็ได้แปด หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณหกอ่าได้หก หนึ่งคูณห้าอ่าติดลบห้า ลบสาม ให้ตายเถอะ มันจะได้ศูนย์ไหม คิดดีๆสิบสี่ลบกับอีกแปดโอ้โหไม่มีทางได้โอเคป่ะไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ก็แปลว่า หนึ่งไม่ใช่ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไปต่อไอ้น้อง หนึ่งไม่ได้ก็ไปลุ้นลบหนึ่งทำเหมือนคนซื้อหวยอะนะซื้อไม่ถูกซื้อต่อแต่พอจะเดาได้ว่าเลขอะไรบ้างอ่ะไปดูต่อลบหนึ่ง เอาลบหนึ่งบ้าง พี่ส่ายจะใส่ลบหนึ่งเข้าไป ใน x ใส่ลบหนึ่งเข้าไป ใน x ใส่ลบหนึ่งเข้าไปใน x เริ่ม ลบหนึ่งกำลังสามติดลบหนึ่ง บางนี่บางคนบอกมึงบางคนน้องแม่งไม่รู้นะว่าลบหนึ่งกำลังสามติดลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสามติดลบหนึ่งคูณกับแปดติดลบอะไร ลบแปดโอเคป่ะ ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณกับหกอ่ะบวกหก ลบหนึ่งคูณลบห้าเป็นบวกอะไรบวกห้า ลบสามดูดีๆสองตัวนี้ได้อะไรสิบเอ็ด สองตัวนี้ได้ลบอะไรลบสิบเอ็ดให้ตายเถอะน้องรวมกันมาได้ศูนย์ไหม ศูนย์เลยโอเคป่ะใช่อยู่แล้ว ใช่อยู่แล้วโอเค yes k yes k yes เขียนไงวะ yes k เป็นคำอุทาน ว่ากูเจอแล้ว yes k เจอแล้วแล้วเจอแล้วไงต่อ น้องครับหลังจากที่น้องสุ่มเจอ แต่น้องต้องไม่ลืมนะครับเราทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยบางคนแม่งทำตามโดยไม่รู้หาอะไรทำอะไรที่น้องกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าน้องพยายามจะหาอะไร หาคำตอบโอเคโดยการสุ่มแล้วน้องเจอแปลว่าแปลว่า x เท่ากับลบหนึ่งเป็นคำตอบตัวหนึ่งละ ได้คำตอบตัวหนึ่งละ จากสามตัวน้องมึงได้ตัวหนึ่งละ ดีใจด้วย แต่มึงอย่าเพิ่งดีใจ จนแบบดีใจจนลืมทำโจทย์นะมันมีกี่ตัว สามตัว โอเคป่ะน้องต้องหาต่อแล้วจะหาต่อยังไงเขาบอกว่ากระบวนการต่อไปก็คือการหารสังเคราะห์เอาแล้วน้องต้องมาหารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์นี่แหละที่จะสอนให้ ว่าเวลาตั้งหารสังเคราะห์เนี่ยเขาตั้งกันยังไงนะครับ บางคนเนี่ยลืมไปแล้วด้วยนะครับว่าหารยังไงการหารสังเคราะห์คือกระบวนการที่น้องก็ตั้งแบบนี้แหละเขาทำโดยมาตรฐานนะครับตั้งแต่อ้อนแต่ออกมาทำอย่างเงี้ย เขาดูตัวเลขสัมประสิทธิ์เห็นเลขแปดเห็นเลขหกเห็นลบห้าเห็นเลขสามเห็นตามลำดับของเลขกำลังสาม สอง หนึ่งและก็ศูนย์ มันมีตัวเลขครบเลยโชคดีถ้าเลขไม่ครบจะต้องชดเชยด้วยเลขศูนย์ เช่นเช่นเช่นถ้าโจทย์ไม่มีตัวนี้ เดี๋ยวเอางี้ก่อนจะหลงประเด็น เอาตามนี้ก่อน แปดกำลังสามมีแปดใส่เลขแปด ถัดจากกำลังสามเป็นสองเจอเลขหกใส่หก ถัดจากกำลังสองกำลังหนึ่งเจอลบห้าใส่ลบห้าไม่ใช่แค่ห้าไหนน้องต้องลบห้า และสุดท้าย x กำลังศูนย์หรือไม่มี x โปรดฟังซ้ำบางทีน้องไม่ค่อยฟังโปรดฟังซ้ำพี่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันคือ สามคูณ x กำลังศูนย์ หรือพูดอีกอย่างว่าไม่มี x ก็ใส่เป็นค่าคงที่ลบสามลบสาม ถ้าวันหนึ่งไปเจอข้อสอบที่มันเสือกไม่มีเช่นตัวนี้ แปลว่าเลขหกตัวนี้ต้องใส่ใครแทนใส่ศูนย์เข้าใจไหมใส่ศูนย์ต้องใส่ไม่ใส่ผิดต้องใส่ไปเจอข้อสอบไม่มีก้อนนี้แปลว่าลบห้าตัวนี้จะต้องถูกแทนที่ด้วยเลขศูนย์ต้องใส่ไม่ใส่ผิดเข้าใจปะ แล้วเราลุยต่อ ตรงนี้เขาก็จะตั้งมาตัวหนึ่งนะครับอ่า ตัวนี้เนี่ยนะครับใส่อะไรน้องต้องใส่ตัวที่น้องสุ่มเมื่อกี้ สุ่มแล้วโอเคอ่ะสุ่มแล้วเย็ดเคอ่ะน้องสุ่มแล้วเย็ดเคคือเลขอะไรลบหนึ่งแปลว่าน้องต้องใส่ลบหนึ่งเข้าไป ตรงนี้ลบหนึ่ง โอเคป่ะ แล้วจากนั้นนะครับจากนั้นเขาก็ทำกันแบบว่าเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับ ดูนะ เขาก็ตั้งแบบนี้ดูนะเปิดเนี่ย ตามขั้นตอนนะหนึ่งสองสามเขาก็จะใส่ หยิบช็อคก่อนนะครับเขาก็จะใส่ศูนย์ก่อน ตรงนี้ต้องศูนย์ตลอดตลอดแล้วก็บวกกันแปดบวกศูนย์ได้ได้แปด จากนั้นเขาก็จะ คูณอย่างนี้เอาไปใส่ตรงนี้ โอเคปะลบหนึ่งคูณแปดก็กลายเป็นลบแปด พอได้ปุ๊บบวกอีก หกบวกลบแปดติดลบอะไร ลบสอง แล้วทำซ้ำอีกนี่คูณนี่ ใส่นี่โอเคปะก็จะกลายเป็นเลขเลขสอง ได้ปุ๊บบวกอีก ก็กลายลบอะไรลบสาม ซ้ำอีกกลายเป็นเลขอะไรเลขสามบวกกันอีกว้าว จุดสำคัญ คือ จะต้องจบที่เลขอะไรเลขศูนย์เพื่อเป็นการ confirm เว้ย แปลว่าน้องอะถูก ถ้าตรงนี้เนี่ยหลังจากน้องสุ่มมาและน้อง yes k แทนลบหนึ่งเข้าไป แล้วเป็นจริง x เท่ากับลบหนึ่งเป็นคำตอบแต่พอน้องไปหารสังเคราะห์แล้วมันไม่ลงศูนย์ มึงผิดแน่ๆที่ใดที่หนึ่ง ไม่ผิดที่หารสังเคราะห์ก็ผิดตอนที่มึงสุ่ม แปลว่าต้องรีบตรวจสอบทันทีอย่าดื้อเข้าใจป่ะ เพราะว่าศูนย์ตัวนี้เป็นตัวบังคับว่าทั้งสองข้างที่คุณน้องมึงทำแบบถูกแล้ว โอเค แล้วตอนนี้พอพี่ได้ศูนย์ปุ๊บโอเคได้ละดูต่อ ยังไงต่อ เลขเหล่านี้คืออะไร เลขเหล่านี้คืออะไรเลขเหล่านี้คือสัมประสิทธิ์ใหม่ เลขเหล่านี้คือสัมประสิทธิ์ใหม่ สัมประสิทธิ์ใหม่คือมีเลขแปดเขียนไว้ มีลบสองเขียนไว้ มีลบสามเขียนไว้ โอเคไหม แล้วจากนั้นเอา x ไปประกบข้างหลัง แต่ x ที่จะใส่นั้นจะต้องมีกำลังสูงสุดจากเดิมคือสามให้หายไปหนึ่งเหลือเลขสอง แปลว่าตรงนี้ต้องใส่ x กำลังสองถัดจากกำลังสองคือ x กำลังหนึ่งเห็นไหมครับซึ่งเขาไม่เขียนกำลังหนึ่งกันแต่พี่จะเขียนให้ดูและตัวสุดท้ายไม่ต้องใส่เข้าใจป่ะ ไม่ต้องใส่ ใส่วงเล็บสักกันนิดหนึ่งนะครับแล้วหยิบไอ้ตัวที่น้องสุ่มเมื่อกี้ โดยการวาง x เข้าไปให้มันด้วย แล้วจากนั้นนิมนต์อัญเชิญมาลงมาในนี้ โดยกลับเครื่องหมายด้วยนะครับก็กลายเป็นบวกอะไรบวกหนึ่ง โอเคป่ะบวกหนึ่ง หมายความว่าสิ่งที่น้องเห็นในมือตรงเนี้ย มันก็คือสมการเดิม แต่ถูกแยกตัวประกอบแล้วเป็นวงเล็บที่หนึ่งกับวงเล็บที่สอง เข้าใจป่ะ เราทำอะไรต่อ คือการแก้สมการมันก็แยกตัวประกอบเนาะน้องต้องแยกตัวประกอบกำลังสองต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะยากไม่น่าจะยากน้องก็ทำเลยตรงนี้ก็กลายเป็น x อ่ะพี่เขียนนี้นะ x บวกหนึ่ง สมการกำลังสองแล้วนะน้องเห็นไหมก้อนนี้กำลังสองแปลว่ามันจะต้องถูกแยกออกเป็นสองวงเล็บ โอเคไหมครับ แล้วคิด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 กระบวนการคิดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีวิธีเดี๋ยวพี่นำเสนอวิธีนี้ดูเพื่อน้องได้เอาไปใช้ดูนะ การแยกตัวประกอบกำลังสองบางคนก็บอกว่าโอ้โหเย้ย ยังทำกันไม่เป็นเลย เดี๋ยวสอนให้ ทำอย่างนี้ มันมีหลักการอยู่แล้วเนาะน้องดูนี่นะ ถ้าน้องฟังพี่รอบแรกไม่ทันก็กอเทปฟังซ้ำเลยโอเคนะมันเป็นแบบนี้วิธีการคือเวลาพี่ทำกันนะครับพี่ตั้งแบบนี้ พี่ก็ ดูนะ พี่คิดก่อนว่าเลข เลขอะไร คูณกันได้ลบสาม โอเคนะ เลขอะไรคูณกันได้ลบสาม ถ้าคิดว่าคูณได้ลบสามแล้วมันยากมากนักอ่ะน้องเอาเลขอะไรได้คูณกันได้สาม โอเคปะเลขอะไรคูณกันได้สามไม่ได้ยากเลยคือพี่กำลังบอกว่าเลขสองตัวคูณกันได้สาม ก็สามกับหนึ่งไงเออน้องก็ใส่สามกับหนึ่ง โอเคปะแปลว่าสามคูณหนึ่งได้สาม จากนั้นไอ้สองตัวข้างล่างเนี่ยคือดูตัวนี้ เลขอะไรสองตัวคูณกันได้แปด ใช่มันมีหลายคู่ แปดหนึ่งแปดสี่สองแปดได้หมด โอเคป่ะเอาแบบกลาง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 คือไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยไป บางคนบอกทำไม ทำไปเถอะโอเคป่ะทำไปเถอะเดี๋ยวมันจะมีการตรวจสอบเองว่าถูกไหม น้องก็ใส่เลยก็จะกลายเป็นที่ใส่ใส่นะครับก็กลายเป็นสี่ กับสอง โอเคปะ แล้วทำการตรวจสอบโดยการคูณไขว้ดูครับเราก็จะไขว้แบบนี้ดูดูนะเปรี้ยงสาม สองน้องจะเห็นเลขหก เปรี้ยง สี่ หนึ่งเห็นเลขสี่จากนั้นนั่งดูเลขสองตัวนี้ว่ามันพอมีลุ้นไหมโปรดฟังซ้ำดีๆสองตัวนี้มาจากสาม สองตัวนี้มาจากแปดมันก็เหลือตรงกลางใช่ไหมครับที่เป็นตัวที่เราตัดสินแปลว่าน้องดูเลขสองตัวนี้เลขสี่กับเลขหกทำยังไงดีให้มันกลายเป็นลบสอง มันทำได้อยู่แล้วแปลว่าหกต้องติดอะไรติดลบสี่ต้องเป็นอะไรเป็นบวกโอเคปะ แล้วถ้าหกติดลบให้น้องใส่เครื่องหมายลบที่ตัวนี้ เข้าใจไหม เพราะหกมันติดลบ ให้เราใส่ที่คู่บนเพราะว่าสองคูณสามมันได้หกแต่หกต้องติดลบให้น้องใส่ลบที่คู่บน ถ้าจำเป็นต้องใส่ต้องใส่ตัวบนไม่ต้องยุ่งข้างล่างข้างล่างอย่าทะลึ่งใส่ เข้าใจปะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าได้แล้ว ได้แล้ว น้องทำตามนี้ดู สี่กับสองมาจากเลขแปดดังนั้นให้น้องใส่เป็น สี่ เอ็กซ์ กับอะไรลูก สอง เอ็กซ์ โอเคไหมเห็นไหมเห็นเลขสี่กับสองไหม เข้าใจปะ จากนั้นเลขสามคือลบสามเนี่ยลบสามกับหนึ่งต้องใส่ข้างหลังแต่ใส่ให้ถูกคู่ ลบสามต้องใส่เจอกับสองแปลว่าน้องต้องใส่ลบสามตรงนี้ เพราะว่าใกล้คูณใกล้ลบสามไปเจอสองและเลขหนึ่ง ใส่ท้ายหนึ่งเนี่ยแปลว่าบวกอะไร บวกหนึ่งเข้าใจป่ะยังไงก็ถูก แบบนี้ยังไงก็ถูกถูกเลย เพราะเราตรวจสอบจากตรงนี้แล้ว น้องไปฟังซ้ำแล้วลองใช้กระบวนการทีนี้ไปทำกับข้ออื่นดูแล้วเรามาดูว่าคำตอบคืออะไรคำตอบที่ได้คือค่าวิกฤตเอามาอีกแล้วค่าวิกฤตดูค่าวิกฤตของตัวนี้เลขอะไร ลบอะไรครับกับเครื่องหมายลบลบหนึ่งค่าวิกฤตเลขอะไร สามส่วนอะไร สามส่วนสี่อันนี้ไม่เน้นย้ำเลยนะเพราะพูดไปเยอะละค่าวิกฤตคืออะไร ลบหนึ่งส่วนสองทันไหม ทั้งหมดจัดแถว ใครน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยคือ x หนึ่ง ดูซิเลขนี้ใครน้อยสุด ลบหนึ่งน้อยสุดก็แปลว่าตัวนี้คือ x อะไร x หนึ่ง ใครมากสุดมึงเป็น x สาม ตัวนี้ก็เป็น x อะไร x สอง เข้าใจป่ะเพราะโจทย์บอกว่าคำตอบคือ x หนึ่ง x สอง x สามโดยเรียงว่า x หนึ่ง x สอง x สาม ตามลำดับดังนั้นคนน้อยสุด x หนึ่ง คนมากสุดคือ x สาม เพราะตัวนี้เป็นบวกแต่ตัวนี้ติดอะไรติดลบ โอเคป่ะ ถามอะไร ถามว่า x หนึ่งบวก x สาม ตัวนี้นะ ถามว่า x หนึ่งบวก x สาม x หนึ่งก็คือลบหนึ่ง ไปรวมกับ x สามก็คือ สามส่วนสี่ เนี่ย ไอแบบเนี้ยฝากเลย คิดให้หน่อยข้อสอบนี้เป็นข้อสอบตัวเลือกไปหาดูว่าข้อไหนได้คำตอบตามนี้โอเคนะฝากด้วยครับ อ่ะยังไม่จบ ไอ้ที่ไม่จบไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะมาเตือนพวกน้องนะครับว่า มึงต้องเป็น ทั้งหมดหน้ากระดานนี้ทั้งหมดต้องทำได้ ต้องต้องทำได้ต้องคล่องไม้คล่องมือ จะต้องเก็ตในสิ่งที่พี่ส่ายบอกในหลายๆอย่างต้องเอาให้หมดเอาให้หมดโอเคป่ะอ่ะตอนนี้ก็จบได้แล้วครับ